สถานการณ์เศรษฐกิจในลาวเพื่อนบ้านใกล้ๆไทยเรานี่เองกำลังได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาขาดแคลนน้ำมัน สินค้าแพงขึ้น เงินเฟ้อพุ่งทะยานไม่หยุด สวัสดีค่ะ พบกับประชาชาติ In Brief ฟังข่าวเล่าครบจบที่เดียว EP 22 ติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจในลาว ที่บรรดาเกษตรกร พ่อค้านักธุรกิจ ไปจนถึงระดับครัวเรือนกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนัก ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นทั่วโลกตั้งแต่รัสเซียทำสงครามกับยูเครนสำหรับลาวซึ่งพึ่งน้ำมันเชื้อเพลิงจากต่างประเทศทั้งหมด ราคาน้ำมันเบนซินเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุ่งสูงถึง 57 บาทต่อลิตร สาเหตุเพราะน้ำมันเบนซินในประเทศกำลังขาดแคลน ปัญหานี้กรมอุตสาหกรรมและการค้าแขวงสะหวันนะเขตอธิบายว่าเกิดจากอัตราแลกเปลี่ยนสูงขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ เมื่อผู้นำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงไม่มีเงินดอลลาร์สหรัฐเพียงพอ ปั๊มน้ำมันเลยไม่มีน้ำมัน จึงเกิดภาพประชาชนในประเทศลาวขวนขวายหาน้ำมันเติมรถ เกษตรกรไม่มีน้ำมันเติมรถไถ ชาวบ้านออกไปไหนไม่ได้ บริษัทขนส่งต้องจอดรถทิ้งไว้เฉยๆ นักเรียนและครูไปโรงเรียนไม่ได้ นอกจากนี้ค่าเงินกีบของลาวอ่อนค่าลง เกิดการขาดดุลการค้า โควิดยังทำให้ต้องปิดประเทศ สูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยว แถมยังมีหนี้ก้อนใหญ่จากการกู้ยืมเงินจากต่างประเทศ มาก่อสร้างลงทุนโครงการขนาดใหญ่ ปัญหาราคาน้ำมันและเงินกีบอ่อนค่า ยังทำให้อัตราเงินเฟ้อของลาวเมื่อเดือนเมษายน สูงขึ้น 9.9% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน นับว่าสูงเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่ปี 2559 และสูงสุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่งผลต่อกำลังซื้อและทำให้ผู้บริโภคชาวลาวระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น ทูตพาณิชย์ไทยประจำนครเวียงจันทร์เผยว่าการส่งออกสินค้าของไทยเริ่มได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะรถยนต์ หอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเผยว่าปัญหาเศรษฐกิจลาวทำให้บรรยากาศการค้าชายแดนไม่คึกคัก และต้องติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจการเงินอย่างใกล้ชิด เครือสหพัฒน์ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่ยอมรับว่าออเดอร์สินค้าลดลง และยังประเมินไม่ได้ว่าปัญหานี้จะลากยาวแค่ไหน แต่ล่าสุด TRIS Rating ได้เปลี่ยนแปลงแนวโน้ม Credit Rating ของลาวจาก Negative เป็น Stable สะท้อนความสามารถในการชำระหนี้ของประเทศที่มีแนวโน้มว่าจะมีเสถียรภาพมากขึ้น TRIS Rating คาดว่าการลงทุนในสินทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานที่มีศักยภาพ จะเป็นแหล่งที่มาของรายได้ที่มีเสถียรภาพของรัฐบาลลาวได้ในระยะยาว นี่คือวิกฤตเศรษฐกิจครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกับไทย ซึ่งส่งผลสะเทือนต่อการทำมาค้าขาย และธุรกิจใต้ดินบนดินที่ชายแดน อันเป็นเส้นทางการค้าระหว่างไทยกับลาว